กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ร่วมกับสหกรณ์โคนมศรีธาตุ จำกัด ลงพื้นที่ตรวจประเมินความพร้อมในการส่งมอบโคสาวภายใต้โครงการธนาคารโคสาวทดแทน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินคุณภาพแม่โคสาวท้องที่พร้อมจำหน่ายคืนแก่สมาชิก รวมถึงการกำหนดราคาจำหน่ายทั้งในรูปแบบเงินสดและสินเชื่อ โครงการธนาคารโคสาวทดแทนฝูงนี้ มีเป้าหมายเพื่อช่วยให้สมาชิกสหกรณ์โคนมศรีธาตุสามารถบริหารจัดการโคนมของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มปริมาณและคุณภาพของน้ำนม ในกิจกรรมครั้งนี้ คณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ และสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมฟาร์มธนาคารโคสาวทดแทน เพื่อประเมินแม่โคสาวท้อง 3 เดือนขึ้นไป ที่เตรียมส่งมอบให้กับสมาชิกที่แจ้งความประสงค์ขอรับซื้อคืน โดยสมาชิกสามารถเลือกชำระเป็นเงินสดหรือเงินเชื่อก็ได้ การดำเนินโครงการดังกล่าว คาดว่าจะช่วยให้สมาชิกสหกรณ์โคนมสามารถบริหารจัดการฟาร์มของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดภาระ และลดต้นทุนการเลี้ยงโคนม รวมถึงเพิ่มรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกร